ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่พุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีในระหว่างวันที่ 31 สิงหาคมถึง 3 กันยายน ขาดความน่าสนใจลงไปทันทีเมื่อเกิดการประลองกำลังชนกันระหว่างลุงตู่ผู้นำรัฐบาลกับธรรมนัสผู้มากบารมีในพรรคพลังประชารัฐถึงขั้นที่พรรคฝ่ายค้านออกมากล่าวหาลุงตู่แจกเงินสสหัวละ 5 ล้านบาทเพื่อหวังให้ผ่านโหวตการอภิปรายเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกความขัดแย้งระหว่างผู้ยิ่งใหญ่ทั้งลุงตู่ธรรมนัสได้เกิดมานานตั้งแต่เริ่มจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำและได้ลุงตู่มาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งเมื่อ2 ปีที่แล้วที่ธรรมนัสพลาดเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเป็นได้แค่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรปัญหายิ่งสะสมมากขึ้นเมื่อมีการปรับครม.ธรรมนัสจะมีชื่อติดโผขึ้นชั้นเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งด้วยการสนับสนุนจากลุงป้อมพลเอกประวิตรพี่ใหญ่3 ป.แต่ทุกครั้งเช่นกันคนที่ขัดขวางปิดทางไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลุงตู่นั่นเองจนมาถึงขั้นแตกหักเมื่อวันนี้ธรรมนัสขยายปีกขึ้นมานั่งเก้าอี้ใหญ่เป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐทำให้เก้าอี้รมช.เกษตรมันไม่สมศักดิ์ศรีกับคนที่วันนี้มีทั้งบารมี connection ผู้ประสานสิบทิศที่สำคัญมีเงินพอที่จะรวมกลุ่มสสในพรรคไม่น้อยหน้าไปกว่ากลุ่มอื่นๆและยิ่งลุงตู่ออกมาประกาศในระหว่างถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจจะไม่มีการปรับครม.ยุบสภาจึงมาเป็นเหตุแตกหักของศึกสองผู้ยิ่งใหญ่ที่คอการเมืองต้องเฝ้าตีตั๋วนั่งรอในวันที่ 4 กันยายนนี้ว่าผลการลงคะแนนมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงตู่จะถึงขั้นต้องตกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของประเทศหรือไม่ตาห้ามกระพริบครับชัดเลยสิงห์เชิงดอย